เพื่อนๆครับ ค่ำคืนนี้นะครับผม เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะครับ มาดู อะไรเอ่ยนะครับ วันก่อนไปดูกิ้งก่า วันนี้เรามาดูอึ่งอ่างกันครับ เพื่อน ครับ ตรงไหน อ้าว <laughs> อยู่ตรงนี้ครับ อึ่งอ่างนะครับผมมาเกาะอยู่ตรง กระติกนะครับ ผมส่องไฟเห็นไหมครับ เพื่อน ทำอะไรเอ่ย ทำอะไร อ้าวขยับลงไปแล้ว อ้าวลงไปแล้ว แสดงว่าเขาอยู่ตรงนี้ อยู่ในกระติกโอ้ลงไปแล้ว ไม่ได้ทำอะไรมาดูเฉยๆ โผล่ตามาด้วย ดูครับเพื่อนๆครับ เขาก็นอนนะครับเขานอนในกระติก กระติกนี้มันเป็น ใส่กำลังเพาะบัวนะครับผม บัวหลวงนะครับ แล้วก็น้องอึ่งก็เลยไปอยู่นะครับ เสียงธรรมชาตินะเพื่อนๆมุดไปแล้วมุดไปแล้ว กำลังพรางตัวนะครับเห็นคิดว่าเราไม่เห็นนะ เห็นหลังเห็นหลังไหม อันนี้คือบ้านของเขานะครับ กระติกเนี่ยเขาอยู่คนเดียวเขาไอตัวเดียวเขานะครับ เห็นไหมครับเวลาเขาพรางตัว เหมือนใบไม้เลยนะ เพื่อน อันนี้เป็นกระติกที่ผมกระติก มันเก่าแล้วนะครับผมเอามา เพาะบัวนะครับผมต้นบัวบัวหลวงนะครับ น่ารักเชียว เมื่อกี้จะโผล่ขึ้นมาสงสัยจะออกไปหากิน นะมาเกาะตรงนี้นะครับ แต่พอเห็นผมมาแล้วก็ เอา แมวมาทำอะไรกันวะเนี่ย ฮะ ไล่อะไรกันมาวะเนี่ย ฮะ พวกนี้ <laughs> เพื่อนครับ กลางคืนนะครับ เยอะมากนะครับ บางวันก็มีเสียงร้องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสระบัวนะครับ สระบัว เดี๋ยวตรงอึ่งอ่างเดี๋ยวเราให้เขานอนนะครับ <laughs> พรางตัวแล้วครับ ย้ายมุมให้เขานอนนะครับ ไม่กวนละ อันนี้แมว แมวนะครับ บนต้นไม้เนี่ยมีนกเขา มีนกเอี้ยงนะครับ มานอนกลางคืนเนี่ยก็ต้องระวังแมว แมวมากินนก เนี่ยแถวนี้นกเขาจะมาเนี่ยตรงต้นยอเนี่ยครับ แต่วันนี้ไม่เห็น เหยียบแมวแล้ว เต็มตีนแล้ว เหยียบแมว โอ้ เนี่ย นกเขา ส่วนต้นมะขามโน้นก็จะเป็นนกเอี้ยงครับ นกเอี้ยง อันนี้แมวนะครับ เพื่อนแมว แมวพวกเนี้ยมาจ้องดูนก มันไม่ดูเฉยๆนะ มันจะจับ ดื้อนะพวกเนี้ย เนี่ย ตัวร้ายเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปดูกิ้งก่า ว่ายังมีอยู่ไหม ว่ายังมีไหมนะครับ ไม่น่าจะมีนะวันนี้ วันนี้ไม่น่าจะมี ไปแล้ว เอ้า มีครับ มี มี <laughs> ย้ายมุม ไปอยู่ตรงโน้น เห็นไหมครับ ไปอยู่ตรงโน้น นี่ครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เนี่ยครับตัวเขา อ้วนๆเลย ตัวเมียหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ เอาจับดิ
ได้แล้วค่ะ
อย่าไปส่องตรงๆ เห็นไหมน่ะ
ได้ไหม
นี่ใบนั้น
ไหนตัวไหน
เออ นั่นน่ะ
นั่นนะ
เดี๋ยวเราซูมดู นี่ครับเพื่อนๆ <laughs> กิ้งก่ายังนอน แต่เปลี่ยนใบนอนนะครับ เปลี่ยนใบนอนนะ เห็นไหม เออ พอดีมาดูอึ่งนะ อึ่งมุดลงไปในถังแล้วก็เลย เอามาดูกิ้งก่าเหมือนเดิม ส่องนี่มีนกไหม เราจะดูนกกัน
นั่นไงรัง นี่รังเขาอยู่นี่
ไหน
ไหนอะสายตาเขาอยู่ที่ ทางนั้นแหละ
เดี๋ยวนกลงมาขี้ลงมาใส่หัวนะ นี่ เรามาดูนกเขานะครับ ส่องนกส่องไม้นะครับ กลางคืนมีกิ้งก่า มีนก มีอึ่งอ่างนะครับ เออ เป็นไงครับ กล้องกลางคืนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ลองซูมใกล้ๆดูซิได้ไหม อ๋อ เห็นหัวไหม
ไม่ค่ะหัวเขากับ
ไม่เห็น
ตัวเขาจะกกไข่
อ่ะ หลบออก ไม่กวนเขา ไปดูหลังอื่น
รังอื่น
ใส่ไปทางกิ้งก่าสิ นี่ นั่นแหละ เห็นไหมครับ กิ้งก่า นั่น มีกิ้งก่า มีนกอะ เดี๋ยวก็มีงูเขียวนะ ไป เรากลับกันดีกว่า กลับกัน เราจะไปดูอึ่งอ่าง ขึ้นมาอีกไหม โอ้โห ไม่ขึ้นเลยครับ ไม่ขึ้นเลยพรางตัวซะสนิทเลยนะ ดูอันนี้ผิวเขานะ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็มาดูอึ่งอ่าง ไปดูกิ้งก่า แล้วก็ดูนกเขานะครับ กลางคืนนะครับผม อากาศเย็นๆนะครับ ตรงนี้ก็มีสระ เดี๋ยววันหน้านะครับ เดี๋ยวผมพามาดูปลากลางคืนนะครับ เขาอยู่กันยังไงนะครับ ปลามีหลายชนิดนะครับ ตรงสระบัว แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับผม